เราจะมาท่องกอไก่กับน้องเบลล่าแบบไม่เรียงกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สอเสือ
ตกขัน
วอแหวน
ตรงยา
สอสาลา สอสาลา
เงี้ยเหงา
สอฤาษี
ตัวยาว
มอม้า
คิด
พอสำเภา
ตังไป
ขอไข่
ใจเบา
งองู
ใจก็
จอจาน
ให้ดี
ดอเด็ก
ตรงนี้หมุน
ถอทหาร
ถอนถอน
นอหนู
ไข่โบ
ปอปลา
ตา
ฝอฝา ฝอฝา ฝอฝาอะไรคะ ฝอฝา ฝอฝา
ต้นทับ
มอม้า
คิดทับ
ยอยักษ์
เขียวใหญ่
ผอพึ่ง
หางเงิน
สอฤาษี
ตัวเรา
ทอนางมณโฑ
เจ้าเขา
ถอฐาน
ทงกระโดด
ดอชดา ดอชดา
ลงหัน
ตอประตัก
คุณหัน
นอเนน
ในโม ดู
หอหีบ
เสห้า
ลอจุฬา
อายุ
โอเค ต่อไป A B C นะคะ A
B T E D E F B
อ้าว
H I J K
L M N
F O P
Q
R S
T
U E
W
X
Y
N D
now
ยาโนไม่เอบีเท
next
จมันดูดิมิดมี
เย้ เก่งจังเลย ตบมือให้หน่อย N is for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 
นด
M is for
เมา
E is for
ดาเอวิโบดาดี
<laughs> ชื่อเด็กหญิงอะไรคะ
จินเดียวรันลมไม่เนน
เก่งจังเลยแม่ชื่ออะไรคะ
ครับ ไม่ถูโดย
พ่อชื่ออะไรคะ
บดูโค
พ่อชื่อเคิร์ก grandma ชื่ออะไรคะ
เกมาดูดูดี
Grandpa ล่ะคะ
เกมาบูบูปิน
ปู่บิน uncle ชื่ออะไร uncle
ขังโคเดน
uncle อะไรอีกคะ
ขังโคเดน
Uncle แวน เบลล่ารักใครคะ
เปียน้ำมาไม่กับใครจะดี
อุ้ยเก่งจัง